ส่วนใครได้ชุดที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เอ่อ ข้อหนึ่งค่ะ ยี่สิบ มันไม่มีตัวส่วนเนาะ เราก็จะรู้ด้วยด้วยอยู่แล้วว่ามันคือส่วนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ อาจารย์บอกแล้วว่าตัวเศษจะต้องตัดกับตัวส่วนเท่านั้นนะคะ ตัวเศษกับตัวเศษตัดกันไม่ได้ ตัวส่วนกับตัวส่วนตัดกันไม่ได้นะคะ ตัดได้บนกับล่างเท่านั้น เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า สิบสี่ กับ สิบแปด มีอะไรมาหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวไหมคะ มันเป็นจำนวนคู่เนาะ สองหารลงตัวก็ท่องแม่สองเลย สอง เจ็ด สิบสี่ สอง เก้า สิบแปด เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูแนวทแยงก็ได้นะ เพราะยี่สิบถือเป็นตัวส่วน เก้าเนี่ยถือว่าเป็น ขอโทษค่ะ ยี่สิบถือเป็นตัวเศษ เก้าถือเป็นตัวส่วน ฉะนั้นเนี่ยเศษกับส่วนตัดกันได้ ฉะนั้นแต่ว่ามีอะไรหาร ยี่สิบ และ เก้า ได้ลงตัวทั้งสองจำนวนไหม ไม่มี ต่อไป เจ็ด กับ เก้า มีอะไรมาหารทั้งสองจำนวนได้ลงตัวไหม ก็ไม่มีอีกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยเอาตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน เจ็ดคูณยี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เก้าคูณหนึ่งได้ เก้า มันเป็นเศษเกิน เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละ ก็เอา หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยหารด้วย เก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หารด้วย เก้า เราก็จะได้เป็น สิบห้า เศษห้า ส่วน เก้า นะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ เอ่อ ดูแนวทแยงก็ได้ เก้า กับ สี่สิบห้า ก็ได้ หรือเอา เก้า กับ ห้าสิบสอง ก็ได้ ยี่สิบหก กับ สี่สิบห้า ก็ได้นะคะ ถ้ามันเป็นตัวเศษกับตัวส่วนเราสามารถตัดกันได้ แต่ก็คือตัดทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ต่อไปเรามาดู เก้า กับ สี่สิบห้า อยู่ในสูตรคูณแม่ไหนคะ แม่เก้าเนาะ ก็ท่องเลย เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ต่อไปเหลือ ยี่สิบหก ห้าสิบสอง ยี่สิบหก คูณเลยได้ ห้าสิบสอง มีไหมคะ ก็ต้องดูนะ ลองดูสิ หก คูณสอง ได้ สิบสอง เลขท้ายมันลงท้ายด้วย สอง ลองเอา ยี่สิบหก คูณสอง ถ้า ยี่สิบหก คูณสอง ก็ได้ ห้าสิบสอง ก็ท่อง ยี่สิบหก หนึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบหก คูณสอง ได้ ห้าสิบสอง ฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเหลือเป็น เอ่อ หนึ่งกับ ห้า หนึ่งกับ สอง มันก็ไม่มีอะไรมาหารลงตัวแล้วนอกจาก หนึ่ง ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน ก็จะได้ หนึ่ง คูณหนึ่ง ได้ หนึ่ง สอง คูณห้า ได้ สิบ นะคะ ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบ นะ ต่อไปข้อสาม สิบสาม ก็ส่วนหนึ่งนะคะ ทีเนี้ย เอ่อ เราไม่ต้องดูแนวทแยงเสมอไปก็ได้ เราอาจจะดู เอ่อ ตัวบนกับตัวล่าง ก็คือดู หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง มีอะไรมาหาร หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง ได้ลงตัวทั้งสองจำนวนไหมคะ มันอยู่ในสูตรคูณแม่สิบสองเนาะเราก็ท่องสิบสอง สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง มีอะไรมาหารทั้งหกและสิบสามได้ลงตัวทั้งสองจำนวนไหมคะ ไม่มี มีอะไรมาหารห้ากับหก ได้ทั้งสองจำนวนไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีแบบนี้นะคะ เราก็อับจับตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน ห้าคูณสิบสามได้หกสิบห้า หกคูณหนึ่งได้หก มันเป็นเศษเกินอีกแล้วค่ะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละ ก็จะได้เป็นสิบ เศษห้าส่วนหกนะคะ ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่เอาอะไรมาตัดดีนะ เก้ากับสามสิบหกดีไหม เพราะว่าเราอุ๊ยเราเห็นแล้วมันอยู่คูณแม่เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สามสิบหก สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ คูณสองได้ยี่สิบแปด หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสี่ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ มันก็มีแค่หนึ่งเนาะที่หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว ฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ก็คือเจ็ดกับห้าสิบหกนะ เจ็ด แปด ห้าสิบหก ไว้ใช้แม่เจ็ดเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหก สิบเอ็ดกับสี่สิบสี่ ใช้สูตรคูณแม่สิบเอ็ดเนาะ เพราะตัวเลขเหมือนกัน แม่สิบเอ็ดลงตัวแน่นอน สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ ก็เหลือเป็นสี่กับแปด สี่กับแปดก็ตัดกันได้นะ เพราะมันเป็นตัวเศษกับตัวส่วน ก็ใช้แม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด มีอะไรมาตัดเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีจับตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง จบแล้วค่ะ